สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้เรากลับมากันกับ Performance นะคะจาก mchoice 2023 นะคะทุกคนหรือว่า Mint Award 2023 นั่นเอง เราทำกันไปแล้ว1โชว์ก็คือโชว์ของนุนนิวนะคะ วันนี้เรามา Reaction กันเป็นโชว์พิเศษอีกโชว์หนึ่งนะคะ จากณนนท์นะคะทุกคน คือณนนท์ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ความสามารถแบบครบเครื่องมาก การแสดงคือที่สุดเล่นดีมากมากๆ เราประทับใจมากทุกคนอันนี้อยู่แล้ว และก็อีกหนึ่งความสามารถของณนนท์ก็คืออะไรร้องเพลง แล้วมีความแบบเต้นด้วยอะไรด้วย เฮ้ย อันนี้เลิศ ไม่รอช้าทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาแล้ว
มีคำถามที่ฉันเก็บไว้ด้วยสายตา ถ้าเธอไม่รู้
อู้
บอกให้เธอรู้เลยดีกว่า
เนี่ยขยับแบบนิดนึงแต่แบบ
เธอมีใครในใจบ้างไหมที่แล้วมา
ดี
ฉันรู้ ถ้าฉันไม่รู้มันก็ยังคา
ฉันรู้ว่าเธอก็คงไม่ค่อยจะแน่ใจแต่ตัวฉันจะมีใครแล้วเปล่า
ความแบบอมยิ้มนิดๆแล้วแบบรักยิ้ม
เธอพิสูจน์
ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดู ฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหม
น่ารัก
อยากจะลองก็แค่เข้ามาทำอะไรดีกว่าแค่
เข้า มา มองตา
ให้ฉันได้รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่ Knock knock who is there?
ดีมาก เนี่ย มันจะมีเว็บหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแบบมันมีความจัสตินบีเบอร์คือแบบมันเท่ว่ะ
ก็แค่อยากจะพิสูจน์มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่คอยมาดึงดูดร่างกายมันอ่อนแรงแบบว่าหมดคำพูด Whenever you are around everything's all good and that's so
ศิลปินท่านหนึ่ง
แค่มีเธออยู่ใกล้ๆถ้าเธอไม่ว่าอะไรช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม It's gotta be alright I'm the kind of guy ถ้าเธอไม่มีใคร
มากความสามารถ ร้องก็ดีแรปก็ได้
ว่าเธอก็คงไม่ค่อยจะแน่ใจแต่ตัวฉันจะมีใคร
อุ๊ยอยากเห็นเขา performance ด้วย perform ว่ะ performance ด้วยกันน่ะ
พิสูจน์
แบบเต็มโชว์อะ
ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดู
แต่
ฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหม
วิ
ถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามาทำอะไรดีกว่าแค่มองตา
ให้ฉันได้รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่
ชอบอ่ะ
Not who is there
ดูดิ ขยับแบบนิดเดียวแต่ว่ามันดี ดูดิ
ยังไม่พร้อมที่จะมี someone
จัดระเบียบร่างกายดีนะ
เกรงใจ sometimes จริงๆก็รออยู่มา play the game play Again, play again.
ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้
เพลงก็น่ารักมาก
ฉันเข้าไปดู ฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหม
มันควรจะแมสอะ
จะอยากจะลองก็แค่เข้ามาทำอะไรดีกว่าแค่มองตา
ให้ฉันได้รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่ Knock knock who is there?
เพลงมันดีอ่ะ ดูดิ ดูเขายิ้มดิ เกิน แพ้คนมีรักยิ้ม ดูดิ โอ้ยแล้วเห็นเขาตั้งแต่แบบเล่นละครแบบตัวแค่นี้อ่ะ ดูตอนนี้สิ <laughs> มันออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ มันล้น นึกออกใช่ปะ ชอบอ่ะ จบแล้วอ่ะ โอเค จบแล้วทุกคน ชอบนะ ชอบเพลงนี้ ชอบณนนท์ด้วย <laughs> เฮ้ย เขาเก่งจริง คือเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่ครบเครื่อง แล้วน้องก็น่ารักด้วย ทุกคนไปติดตามผลงานน้องเขาเยอะๆ สนับสนุนเยอะๆ เพลงนี้คือเราชอบมากเลยอะ ชอบมากเลยอะ เฮ้ย แต่ยังไม่ได้ทำ reaction MV เลย คือยังไม่ได้ดู MV รู้ปะ เพลงเนี้ย แต่คือร้องได้แล้วอะ แต่ยังไม่ได้ดู MV เพราะตั้งใจว่าจะทำ reaction แต่ยังไม่ได้ทำสักทีทุกคน ก็เลยยังไม่ได้ดู ว่าแล้วเดี๋ยวทำ reaction MV ดีกว่า เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เลย เดี๋ยวทำ react ต่อจากคลิปนี้เลย โอเค สำหรับคลิปนี้ reaction นี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบเหมือนกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย แล้วเดี๋ยวไปดู reaction MV เพลงนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่ reaction หน้าค่ะ บ๊ายบาย